สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เมฆเยอะไม่เห็นพระอาทิตย์อีกแล้ว เมฆเยอะมาก สวัสดีตอนเช้าค่ะ พามาเที่ยวหมู่บ้านบ่อคา สุดถนนสายสวีบ่อคานะคะ จะเป็นหมู่บ้าน ชาวประมงคนจีนเก่าๆ แล้วก็มีแรงงานต่างชาติเยอะด้วยที่นี่ เพราะว่าเขาต้องใช้ลูกเรือชาวประมงอะค่ะ ก็เป็นหมู่บ้านริมทะเลเลย แล้วก็อีกฟากหนึ่งก็เป็นเขาที่เรียกว่าทับยอ พออ่าวบ้านพี่เพนใช่ไหม ข้ามฝั่งซ้ายมือทับยอมาก็จะเป็นเนี่ย เขาเรียกว่าบ่อคา มีศาลเจ้า เช้าเช้าเจ็ดโมงเรือขึ้นมาหาปลาหาอะไรทานที่นี่ได้นะคะ ปูปลา รถยนต์เข้ามาได้แต่ว่าสวนทางกันลำบากนิดนึง แล้วก็พอสุด พอสุดปลายแหลมจะเป็นสะพานปลา จะมีที่กลับรถได้ จอดรถได้ค่ะ พี่เพนจะมาซื้อเครื่องแกงส้ม แล้วก็สับปะรด พี่เพนชอบกินแกงส้มสับปะรด ก็เลยถือโอกาสพาทุกคนมาเที่ยวด้วย เดี๋ยวมีอะไรเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะ พอสุดปลายทางแล้ว สุดถนนแล้วก็จะเป็นถนนดินนิดนึง ประมาณห้าสิบเมตร ห้าสิบเมตรก็ถึงสะพานปลาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่านิดเดียวทำไมเขาถึงไม่ทำถนนให้มันสุดเลย อืม นี่ก็จะเป็นสะพานปลา ถ้าจะมาซื้อปลาซื้อปูก็ต้องมาประมาณเจ็ดโมงค่ะ เพราะว่าไม่งั้น เขาก็ขึ้นเอาไปขายเรียบร้อยแล้ว แต่มันก็อยู่ที่น้ำขึ้นน้ำลงด้วย มีปลามั้งไหมคะ เนี่ยสุดสะพานปลา มองไปเห็นฝั่งชุมพรนู่นน่ะ วิสัยทุ่งตะโกชุมพร เขาก็จะมีเขื่อนกั้นด้วยนะคะ กั้นคลื่นลม มีเรือประมง เยอะเลยค่ะ พี่เพนเคยมาตอนน้ำขึ้นนะ เรือนี่ก็คือถึงสะพานเลยค่ะ ตอนนี้คือเรือนู่น <laughs> ลองไปอยู่ใต้สะพาน ลิบลิบเลยเนี่ย เวลาขึ้นเรือลำบาก เอ้ย เวลาขึ้นสะพานลำบากเลย ปกติก็คือเดินมาตรงหัวเรือแล้วก็ก้าวเข้ามาที่สะพานได้เลย เพราะว่าน้ำมันสูง นี่น้ำแห้งสนิท ก็มีถนนจากสะพานปลาไปต่อจนสุด คือเขาเคยตัดไปจนถึงฝั่งอ่าวท้องตะโหนดบ้านพี่เพนนะคะ แต่ก็โดนคลื่นซัดพังหมดเลย ก็เนี่ยเดี๋ยวสุดตรงที่พี่เพนจะพาไปดูว่าเซอร์ไพรส์อ่ะ นิดเดียว ไม่ถึงร้อยเมตร ร้อยเมตรอะ อย่างมากร้อยเมตร นี่เห็นไหมคะ ที่นี่ Ban Bo Kha แต่บางคนเขาก็เรียกหัว หัวอ่าง หัวอ่าง ก็มีคนเอารถมาจอดมานั่งเล่น แล้วก็มีแท่นประภาคารเก่าแก่ด้วยนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าประวัติความเป็นมายังไง นี่ไงเห็นจุดเซอร์ไพรส์พี่เพนหรือยัง มันคือภูเขาค่ะ แต่ว่าเป็นรูทะลุเป็นช่องแบบช่องประตูอะค่ะ แต่ว่าใหญ่มาก คือ ใหญ่ขนาด ขนาดไหนดี เห็นไหมคะ เอาคนไปยืนได้ยี่สิบคนน่ะ ก็ยังไม่เต็มอ่ะพี่เพนว่านะ มันไม่มีคนถ่ายให้ไม่งั้นพี่เพนจะไปยืนเปรียบเทียบให้ดู เห็นไหมคะ ฝั่งโน้น เราก็เดินได้ทั้งลอดช่องประตูแล้วก็ไม่ลอดก็ได้ เขาทะลุของบ้านบ่อคา อำเภอสวี อำเภอสวีมีเขาทะลุสองที่แล้ว ดูค่ะ รากไม้ระโยงระยาง พี่เพนว่าสวยนะ ดูดิ ธรรมชาติ ข้างบนก็เป็นเหมือนแบบสะพานหินอะ ต้นไม้เต็มเลย ทั้งหมดนี้ก็คือเขาทับยอ ที่กั้นระหว่างบ่อคากับท้องตะโนดบ้านพี่เพน เนี่ยก่อนนี้เขาก็ทำถนนไปแต่ว่าพังหมดเลย ไม่เหลือเค้าโครงถนนไว้ให้เห็นเลยค่ะ อ้อมเขานี้ไปก็จะเจออ่าวท้องตะโนดบ้านพี่เพน นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่มองเห็นเกาะหนู เกาะแมวนู่น เกาะแมวอยู่ เดี๋ยวชี้เกาะแมวให้ดู นี่ค่ะเกาะแมวมองแทบจะไม่เห็นเลย แล้วก็เกาะหนู อ่าอันนี้คือหางที่อยู่ตรงเกาะกุลาที่เป็นรูป พอไปดูที่ไอ้ท้องตมมันจะเป็นรูปปลาโลมาตัวเนี้ย แล้วก็อันนี้ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรเกาะกุลา อันนี้เกาะแกลบ แล้วก็เกาะยุ้ง หลังเกาะยุ้งลิบๆนู่น เป็นรูปรถยนต์นู่น เกาะลังกาจิว แล้วก็เกาะอะไรอีกก็ไม่รู้ มัตตโพนอะไรต่ออะไรที่อยู่ที่ชุมพรนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นชุมพรแล้ว คนละ คนละวิวกัน มองทางนี้ เป็น เป็นเขาเล็กๆติดกับประภาคาร มองเป็นรูปประหลัดขิกนะคะ แล้วก็มีเขื่อนกั้นน้ำ ฝนตก ฝนตก ประภาคาร สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้หลบฝนอยู่ใต้เขาทะลุ เขาทะลุของบ้านบ่อคานะคะ อำเภอสวีจังหวัดชุมพร อยู่ติดกับอ่าวท้องตะโหนดบ้านพี่เพนเลยค่ะ อาศัยเขาทะลุหลบฝน ช่วงนี้มีพายุเข้าเนี่ย ฝนฟ้าตกตลอด เห็นให้ดูรอบๆ ดีนะเนี่ย ยังมีที่ให้หลบฝน ฝนตกฟ้า ข้างหลังเลยมัวด้วยเม็ดฝน เดี๋ยวพี่เพนให้ดูบนเพดานของช่องเขาทะลุนะคะ มีรังแตนอยู่ด้วยรังหนึ่ง เห็นไหมคะ นี่ ยังมีตัวอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวพี่เพนจะเดินไปยืนให้ดูนะคะ ว่าเรากับช่องประตูอันไหนจะใหญ่ต่างกัน ต่างกันมากเลยใช่ไหมคะ ช่องใหญ่มาก รถตุ๊กตุ๊กผ่านได้แต่ว่ารถยนต์ผ่านไม่ได้ค่ะ มาเที่ยวกันได้นะคะ สุดถนนสวีบ่อคาจะมีหมู่บ้านบ่อคานะคะ แล้วก็เข้ามาจนถึงสะพานปลา เลี้ยวขวามาอีกหน่อยนึง ก็จะถึงเขาเรียกว่าหัวอ่าง จะมีเขาทะลุ หรือว่าเขาช่องประตู หรือว่าเขากระจก แล้วแต่จะเรียกนะคะ เป็นจุดที่น่าสนใจอีกที่หนึ่ง สวยๆ ใกล้บ้านเรามาเที่ยวกันนะคะ อันนี้คือหินธรรมชาตินะคะ เขาไม่ได้เอามาจากที่อื่น คือหินที่เขาที่นี่เลย สารพัดสีเลยค่ะ สวยๆ ก็โดนคลื่น โดนน้ำทะเล ก็จะค่อยๆ จากเหลี่ยมๆ ก็จะค่อยๆกลม คือ คือเดิมอาจจะไม่ได้มีนะคะ แต่ว่าเขาก็คงจะแบบขุดเขาอะ แล้วก็มันก็ลงมาอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนสภาพ เนี่ย เพราะว่ามันมีรอยที่เขาเอาดินจากเขามา พี่เพนว่าน่าจะ หินนี้น่าจะมาจากตรงนี้แหละ ลมก็มีเยอะนะคะแถวนี้ หอยจอกอ่ะ มีเยอะ เจาะนั่นแหละ แต่ภาษาใต้ก็เรียกจอก จอกที่จริงจอกมันคือถ้วย แต่ว่านี่ เจาะ เจาะ แล้วก็แบบพูดไม่ชัดอะ คนใต้อะ ก็จอก จอก หอยจอก ตัวยังไม่โตเท่าไหร่ สู้ฝั่งโน้นไม่ได้ แต่ว่าสีเขา สีเขาจะต่างจากฝั่งโน้น คือเหมือนจะมีสีม่วงๆคล้ำๆอยู่ที่เปลือกส่วนปลายของปากด้วยอะค่ะ เยอะอยู่นะคะ เนี่ย ใครไม่ขี้เกียจว่างๆเขาก็มาเจาะแล้วก็ไปขายในตลาดก็ได้ราคาอยู่นะคะ ถ้วยตะไลหนึ่งยี่สิบบาทอะ ถ้วยตะไลแบบพูนๆหน่อย แบบว่ายังไม่ได้ใส่น้ำนะ ยี่สิบบาท แล้วเขาก็เอาน้ำใส่ในถุงผสมกับหอยก็ดูเยอะ เพราะว่าพอใส่น้ำแล้วเหมือนมันจะพองตัว ทั้งดงเลย เยอะมาก แต่บาง บางหินก็แทบจะไม่มีนะคะ แล้วแต่ เหมือนกับว่าเขาอยู่ตรงไหนเขาก็จะขยายแพร่ไปอะพี่เพนฝากดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่เพนด้วยนะคะ ติชมได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ พบกันใหม่ อี พี แปด สวัสดีค่ะ